ตะแววตะแวว นี่ครับ นี่ครับโอ้โหสนุกครับ สวัสดีครับผมครับผมช่างไผ่ DIY ครับวันนี้เราจะ มาทดสอบนะครับนี่แนะนำไอ้เจ้าวงจรอินเวอร์เตอร์นะครับนี่ วงจรอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้มีลูกเล่นอะไรบ้างครับ นี่ครับ ไอ้นี่ผมมาใส่เองนะ buzzer ปิ๊บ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 เผื่อเป็นออเดิร์ฟนักล่าตอนกลางคืนนี่ครับเท่าที่ทดสอบดูนะครับตั้งแต่8 โวลต์ 9 โวลต์ก็เริ่มทำงานได้แล้วนะครับ นี่ครับวงจรก็จะ ไฟ DC ก็จะออกตรงนี้นะครับอันนี้ output นะตัวนี้จะเป็น output ฝั่ง DC นะครับผ่านไดโอดนะครับ อันนี้ ต่อกับหลอดไฟ100 วัตต์100 วัตต์ โคตรสว่างเลยเดี๋ยวจะลองให้ดูนี่ ตัวนี้ก็จะเป็น output AC นะครับทางด้าน AC นะครับ ก็สำหรับความถี่ของมันนะครับก็ 27 กิโลเฮิรตซ์ครับ อันนี้ ปรับย่านนะครับนี่ครับตัวนี้เอาไว้ปรับ แรงดันไฟนะครับ จะเป็น jumper นะครับ ช่องที่ 1 ก็จะเป็น110 โวลต์ช่องที่ 2 200 โวลต์ช่องที่ 3นี่ครับ220แล้วก็ช่องสุดท้ายครับช่องที่ 4 280 โวลต์ อันนี้เราจะลองกับ ชาร์จมือถือนี่ ตอนนี้เราก็จ่ายไฟ 12 โวลต์นะครับ มาแล้วครับนี่ ดูอันนี้ตัวนี้ชาร์จเร็วนะมือถือตัวนี้ รุ่นนี้เป็นชาร์จเร็ว ถ้าชาร์จเร็วมันทำงานมันจะ โวลต์มันจะขึ้นครับ นี่ครับปกติชาร์จมือถือก็5 โวลต์เนาะ อันนี้ขึ้นไปแล้วครับ8 โวลต์นี่กินกระแส2 แอมป์ นี่ครับ มันเข้าไม่สุดหรือเปล่า จึ๊บ ลองดูสิ โอ้โหนี่ครับโอ้โหนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับเท่าไหร่โอ้ นี่ครับ เห็นนะอัดกระแสขึ้นหน่อย นะครับ4 แอมป์แล้วนี่ขึ้นเป็น10 โวลต์แล้ว อ๋อไฟตก เดี๋ยว ไฟตก นะครับเดี๋ยว supply จ่ายไม่ไหวครับนี่ครับ supply มันจ่ายไม่ได้ มาลองหลอดไฟ100 วัตต์กันดีกว่าครับ นี่อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์นะ นี่ครับ สามารถที่จะต่อสายออกไปได้ด้วยนะครับสวิตช์นี้เดี๋ยวเรามาลองดู นี่ครับ นี่ครับสว่างกว่าไฟบ้านอีกนี่ โคตรแรงเลย อันนี้ถ้าสมมติว่าเราเอา jumper ตัวนี้ออก jumper นี่ก็จะเป็นสวิตช์เหมือนกันนี่ ก็ไม่ติดแล้วครับ นี่ครับ เราก็เอาสายไฟเนี่ย ใส่เข้าไป นี่ครับเสียบตรงซ็อกเก็ตของมันเลย นี่ ครับ เข้าไปครับ12 โวลต์ นี่ครับ จับได้ครับไม่ดูดครับนี่ครับ นี่ครับถ้าเราไม่ใช้ก็ ถอดออกมาครับเหมือนเดิม โคตรสว่างเลย อันเนี้ยจะไม่ร้อน ไม่มีเลยนะอุ่นๆก็ไม่มีครับ ไม่อุ่นไม่ร้อนอะไรเลย แต่อย่าเผลอไปจับตรงนี้ครับไม่ได้ครับ แต่หลอดไฟนี่โคตรร้อนเลยเด้อ นะครับ ใส่แสงใส่อะไรนะใส่เสียงด้วย ใส่เพื่ออะไรเนี่ย ใส่เอาไว้แสบหูมาเนี่ย นี่เผื่อไว้เป็นนักล่าตอนกลางคืนต๊อด แต่จริงๆแล้วเสียงก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ จริงๆเครื่องต๊อดๆเขาก็อยากเอาออกเหมือนกันแต่มันดังตรงหม้อแปลงมันก็เลยดังอาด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 ครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ย เราสามารถแบบ เก็บเงียบครับ นะครับ เก็บเงียบได้ อยากจะเอามือลูบลองอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่กล้า นะครับ อันนี้คือไม่ร้อนเลยนะไม่มีอุ่นอะไรเลยครับไม่อุ่นเลยครับ นี่แม้แต่อุ่นแม้แต่ไม่มีอุณหภูมิเลยนะครับ นี่ครับขนาด100 วัตต์นะ นี่หลอดจับไม่ได้เลยครับ ร้อนครับ นี่โอเค ใครมีไอเดียอะไรจะเอาไปเล่นกับอะไรจะเอาไปใช้อะไรก็ นี่ครับสนใจก็ ลิงก์สินค้าครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ โอเค ช่างไผ่ DIY ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ